สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆออกมาเว้นนะคะ ร้อนก็ร้อนนะคะ ก็พาเข้ามาอยู่ที่ใต้ร่มไม้ใหญ่นะคะ ที่สวนสาธารณะเนาะ มันร้อนนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เด็กทำธุระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะคะ ดูเต้งๆค่ะ น้ำลายยืดแล้วนะคะ ให้กินนะก็ไม่กินนะคะ ให้อยู่แต่ในบ้านก็อุดอู้เนาะ พาเขามาเดินเล่นมั่งนะคะ ช้าชา ค่ะ กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ทีนี้ก็ไม่ยอมขึ้นรถนะคะ เราก็กลัวเขาเหนื่อยก็ไม่ยอมนะคะ เขาจะเดินนะคะ แต่ก็คงจะบังคับเขานะคะ เพราะว่าข้างๆนะเห็นเขาเอ่อ คนงานนะคะก็เทอ่าน้ำยาล้างถนนนะคะ ล้างหินล้างอะไรนี่มันอันตรายนะคะ เดี๋ยวก็ มองดูแล้วคงจะให้เขาขึ้นรถนะคะ บังคับนะคะ เพราะมันอันตรายมากนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ แม้แต่คนก็อันตรายนะคะแล้วเมื่อโดนไปก็จะเป็นผดผื่นคันนะคะ เนาะเต็งเนาะ เต็งเหนื่อยไหมลูก หนูก็อย่าเป็นไรอีกเด้อหายเร็วๆเต็งๆสามวันดีสี่วันไข้จริงๆนะคะ เรายอเขานิดหน่อยก็ไม่ได้นะคะเต็งผอมนะคะ เราให้กินสามเวลานะคะ ตอนนี้นะ ค่ะ ค่ะหนูต้องขึ้นรถนะลูกนะหนูเดินไม่ได้นะ อันตรายนะหนูต้องขึ้นรถเนาะ หนูต้องขึ้นรถเข้าใจไหม นั่นน่ะ คงจะดมกลิ่นโดนกลิ่นอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราก็กลัวนะคะ เพราะว่าข้างๆเขาอาจจะเทอะไรน้ำยา ไฮเตอร์อะไรประมาณนั้นนะกลิ่นมันมันฟ้องเรานะคะ เราก็จะอุ้มเขานะคะ ที่บ้านก็เหมือนกันนะคะ ก็เทเหมือนกันนะคะ เราก็ให้ให้ขาขึ้นรถนะคะ เขาไม่รู้วันอะไรมาทำความสะอาดกัน แทบทุกที่นะคะ วันนี้นะคะ เมื่อคืนนั้นย่าอบก็หลับแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะย่าอบตื่นขึ้นมานะคะ ตีสามเกือบตีสี่นะคะ โทรศัพท์จอดำนะคะ มันไม่ใช่หมดเบ็ดนะคะ ไม่มีสัญญาณนะคะ สัญญาณไม่มีนะคะเขาตัดให้หยบแค่ชั่วโมงยี่สิบหกนาทีเองนะคะ ตอนสุดท้ายรู้สึกจะเหมือนที่เราคำคอมเมนต์มั้งนะคะ ที่หยบเห็นนะ พอจอเล็กก็ดูไม่ได้ อ่า ดูได้จอเล็ก จอข้างบนก็ดำนะคะหยบก็เลยจำเป็นต้องลงนะคะ เพราะมันดำนะคะ ดูไม่ได้ดูใครครบถ้วนด้วยนะคะ ว่ามีใครมั่งนะคะ มีใครมั่งก็รายงานตัวด้วยเด้อนะคะจำได้มีพี่เหลาคำคนสุดท้ายนะคะ เมื่อคืนก็ขอขอบคุณคุณเบญจมาศนะคะตื่นขึ้นมาหยบไล่ต่อนะคะ คือนอนไม่หลับแล้วนะก็เลยขอขึ้นไล่ต่อนะคะ อ่าพอดีคุณพัชมาศเข้ามานะคะไล่สองชั่วโมงมีคนเข้ามาสามคนเองนะคะไอ้สองคนเองนะคะ ก็คืออ่าคุณเบญจมาศนะคะ คุณเบญจมาศไปแป๊บหนึ่งนะคะ คุณปุรณาก็มานะคะไล่สองชั่วโมงนะคะ มีคนเข้ามาให้กำลังใจแค่ หนึ่งคนสองคนเองนะคะ คือคุณปุรณานะ คุณปุรณาเพราะเขาไอมากเขาก็เลยเออเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ไปนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาอีกเลยนะคะหยกก็เลยต้องจำเป็นต้องลงไลฟ์นะคะ เมื่อครบสองชั่วโมงนะคะ มีคนดูเพียง มีใครบ้างเนาะคนสุดท้ายเข้ามาเนาะหยกก็จำไม่ได้ คุณจิรพรนะคะ คุณจิรพรเข้ามาให้นะคะ คุณจิรพรเข้ามานะคะ คนสุดท้ายคือคุณจิรพรนะคะ จิรพรนะคะคือเข้ามาให้หยกคนสุดท้ายนะคะ เข้ามาแบบไม่พูดไม่จาอะไรคอมเมนต์อย่างเดียวนะคะ คือ ให้สติ๊กเกอร์อย่างเดียวหรือเข้ามาให้เรารู้ว่า เออ เข้ามาดูอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ อ่า คุณจิรพรนะคะ ที่เข้ามา ให้อบไม่ไม่ศูนย์นะคะแล้วก็มีศูนย์คนดูนะคะแต่พอดีคุณจิรพรเข้ามาก็โอเคนะคะหนึ่งคนเลยลงไลฟ์นะคะโอ้โหครั้งแรกนะคะสองชั่วโมงนะคะ <laughs> มีคนดูนะคะ <laughs> เพราะทุกคนต่างคนต่างเหนื่อยนะคะคงไม่รู้ว่าหยกไลฟ์ อ่าที่สองนะคะ ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โหนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่มีคนดูศูนย์คนนะคะ <laughs> พอเราเห็นพอเราเห็นคุณจิรพรเข้ามานะคะ โอ้โห เรารีบลงไลฟ์เลยนะคะเพราะเรากลัวศูนย์นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านจะศูนย์หรือไม่ศูนย์หยกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหยกอ่าครั้งแรกนะที่เป็นอย่างนี้เนาะ เพราะทุกคนก็คงจะอยู่ในเวลาหลับเวลานอนเนาะ หยกขึ้นไลฟ์รอบที่สองนี่นะคะ ก็สองชั่วโมงเนาะก็จะเก็บเวลาเฉยๆนะคะ ตอนนี้เวลาของหยกได้สามพันหนึ่งหนึ่งสามแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าอัปเดตอีกวันพรุ่งนี้คงจะเป็นอ่าเลขแปดนะคะ แล้วก็ลุ้นในเลขแปดเลขเจ็ดไล่ลงไปนะคะเราลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อนะคะก็ก็ นิสัยไม่ดีนะคะ ขึ้นเห็นโทรศัพท์ก็ง่วงนอนประมาณนั้นเนาะ เห็นโทรศัพท์โยกจะง่วงนอนนะคะ แต่โยกไม่ได้นอนจริงๆเนาะตีสามนะคะทั้งวันไม่ได้หลับได้นอนเนาะเราเป็นลูกจ้างเขาเนาะ ง่วงนอนเราก็ทนนะคะแทบจะเกาะอ่าง เกาะขอบหลับก็มีนะคะ ยืนหลับก็มีนะคะ แต่เนาะเราเป็นลูกจ้างเขาเนาะ ที่จริงเราก็อยากกลับไปอยู่บ้านนะคะ แต่มันกลับไม่ได้เนาะต้องสู้ต่อไป ก็ขอกำลังใจให้ย่าอบด้วยนะคะ เราก็ดูตัวเราเนาะแก่ลงทุกวันทุกวันนะคะ เรารับไม่ได้ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าความจริงก็คือความจริงนะคะ เนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีอยู่ด้วยนะคะ ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ดูตาก็โศกศูนย์หมดเลยหมดเลยนะคะ โอ้สัมภาษาบ้านเราเลยนะ ขาขลุกนะคะ ไม่ต้องใส่หมวกนะคะ ใส่หมวกแล้วก็ไม่เห็นอะไรนะคะ ไม่เห็นตาตูบของหยบนะคะ ตาก็จะเล็กนะคะ ถ้าใส่หมวกก็มองไม่เห็นตาหยบนะคะ หยบก็ไม่อยากตาเล็กนะคะ อยากถึงจะตาจะตูบๆก็รักตาตูบๆของหยบนะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะ จบด้วยตาตูบของหยบนี่เลยเนาะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย อ่ะดูติ๊งๆหน่อยดีกว่า นะ เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ติ๊งๆเนาะ ร้อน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  ร้อนนะติ๊งเนาะ ร้อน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  บ๊ายบายนะคะ